สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวเครื่องเพนนะครับผมตัวปรับสโตรกได้นะครับผมและมีตัวเสียบ RCA ตัวนี้นะครับเป็นตัวเข้าใหม่ล่าสุดของทางร้านเลยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับผมและตัวเสียบ RCA นะครับผมแล้วก็จะมีแถมสาย RCA ไปให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็สายชาร์จนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่ของเขานะครับผมนี่นะมีหกเหลี่ยมมีโอลิงนะครับผมนี่แล้วก็มีตัวตรงนี้นะครับนี่ เรา สามารถ ถ้ามันขาดหรือว่าเสียหายอะไรเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม ส่วนมากที่จะขาดก็จะเป็นตัวโอลิงตรงตูดตรงนี้นะครับผมถ้าเราแบบดึงบ่อยๆอะไรเนี้ยมันอาจจะขาดได้เราก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นตัวเครื่อง แล้วก็อันนี้ก็นะครับก็จะเป็นพวกรีวิวเหมือนกับเป็นคู่มือนะครับผมนะคู่มือวิธีการทำงานวิธีการใช้งานแบบไหนนะครับผมดูนี้ได้เลยนะครับ ในกล่องเขาก็จะมีประมาณนี้ นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับผม สวยๆเลย เปิดเครื่องก็ กดตรงนี้นะครับผม กดแช่ไว้นิดนึง นะครับนี่เครื่องก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับเพิ่มไฟลดไฟก็นี่นะครับ บวกลบแบบนี้เลยนะครับผมบวกลบแบบนี้เลย นะครับ และตัวปรับสโตรกนะครับผมอันนี้สโตรกเขาจะเริ่มที่ 2.4 นะครับผมถึง 4.2 นะครับเวลาเราปรับสโตรกเราก็ หมุนแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย เราจะเอา 2.4 หรือว่านี่นะครับอันนี้ 2.4 หรือว่า 2.7 3.0 นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับและตัวข้างบนนี้เขาหมุนได้นะเนี่ยเราก็หมุนมาแบบนี้ได้ อันนี้หมุนได้รอบเลยนะครับผม วิธีการ นี่นะครับแล้วก็เราก็เปิดเครื่อง นี่นะครับ อยากบอกว่าเครื่องเขานิ่มมากๆเลยนะ แทบจะไม่สั่นสะเทือนเลยนะครับนี่ขนาดไฟแบบ8นะเดี๋ยวผมขึ้นเป็นไฟ9นะ นี่นะครับได้ยินไหม นี่ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเขาเลยนะแล้วก็การสั่นสะเทือนนี่น้อยมากๆผมว่ามันดีมากเลยนะ ดีมากเลยจากการที่ผมเคยเทสมาหลายตัวจับมาหลายแบบนะครับผมตัวนี้นิ่มสุดๆเลยนะครับผมขนาดไฟแบบ9นะ และถ้าผมลดมาไฟสุดล่ะ ไฟสุดเขาอยู่ได้ 4.0 นะครับผม ไฟสุดเขาอยู่ได้ 4.0 นะครับ แต่อยากบอกอย่างหนึ่งนะครับผม ไฟสุด 4.0 เนี่ยใส่ 4.0 เนี่ย เครื่องเขาแทบจะไม่แบบไม่รู้สึกเลยนะ เครื่องแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าเขาทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นไฟมาเป็น6ก่อนนะ 6ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่เข็มให้ดูนะครับผม วิธีการใส่เข็มเราก็จับแบบนี้ เราก็ให้มันเข้าล็อกใช่ไหมแล้วเราก็หมุนล็อกนะครับผมเนี่ยมันจะดึงไม่ออกนะครับนี่อันนี้บอกสำหรับมือใหม่นะครับผมนะแล้วเราเปิดเครื่อง นี่เห็นไหมเพิ่มเข็มลดเข็มก็ง่ายๆเลยนะครับผมเป็นคลิกลูกปืนนะครับนี่เป็นคลิกลูกปืนแบบคลิกแน่นๆเลยนะครับผมนะนี่คลิกแน่นๆเลยนี่เดี๋ยวผมขอลดไฟมาที่ 4.0 นะลดไฟมาที่ 4.0 นี่เห็นไหม <coughs> เห็นไหมแบบเครื่องมันนิ่มมากนะ แล้วก็หมุนไฟหมุนเข็ม เอาที่ว่าเราชอบ เอาที่เราถนัดนะครับผมแล้วก็หมุนไปนะครับอันนี้คือเครื่องทำงานอยู่นะเดี๋ยวผมปล่อย เห็นไหมแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับผมบอกเลยนี่นะเห็นไหมนี่คือเครื่องติดนี่นะเห็นไหมครับนี่โอเค เดี๋ยวผมต่อด้วยเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับผมต่อด้วยวิธีการเปลี่ยนตูด RCA ยังไงเราก็จับดึงง่ายๆเลยนะครับผมนี่จับดึงออกมาเลยง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนปึ๊บเข้าไปนี่ง่ายๆเลยก็จะเป็นตัวเสียบ RCA แล้วก็เขาจะมีสายแถมให้ด้วยนะครับแล้วก็เสียบปั๊บแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับประมาณนี้โอเครีวิวประมาณนี้นะครับผมนี่ข้างในเขาก็จะนี่นะครับแบบนี้สวยๆโอเควันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่มาแวะมาเข้ามาชมแวะมาอุดหนุนกันนะครับผมโอเควันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ